สี่
มาพี่น้อง ส้มตำรอบดึกบ่ดึกปานใดพี่น้องเอ้ยปลาเผา
นั่งในห้องค่ะ
มาจ้ามื้อนี้กินหลายคน
มานัวมาเด้อ
เอาพี่น้อง ตั้งไกลหน่อยๆหนึ่งเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ้าวเนาะบ่แม่นเลย สวัสดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
ตำบักหุงพี่น้องตำบักหุง
ตกเขา ตำมะฮุงรอบดึก
ยังตกหลายเลย
อ้าวลูกข่อยวันนี้
เออ เออ
แดง
โทรศัพท์ไปลุง
อืมเจ้าแม่ท้องอยู่นะ
อันนั้น ลุงเอาตัวปลาตัวเจ้าเรือกินในตู้เย็นมาให้แม่นะหัวมันหยังมาอยากเล่นมะ
เขาจะเอาเลขเอาเบอร์มาแทบไปตำหุงนะโอนตำ
แซ่บบ่แซ่บกินกิน
แทบแห้งกินตำหุง
กิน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 
อืม เป็ดเรา
เออเอามามา
บอกวันเราเลี้ยงเป็ดนะเลี้ยงเป็ดร้ายบอก
กินคุยกันเลย
อืม
แหนแดงพอดีเต็มหนอง
เผาปลาสองตัวพี่น้องเลย
ให้เราไปเอามันเด้อ
แม่อยู่
พุ่มสองนะ
มันจะกินบอกมันก็ยังบ่ได้
เอาน้องก่อนเลยจ้ะ
เฮ้ย
อืม
ถ้าอายนะมาเรากินเหล้าดอกจ้างเราจะขวดสองขวดเอ็มร้อยเราก็ได้ ให้ลองตักหน่อย
ได้ลายบ่
ให้เป็ดเอาเมื่อสามกระสอบแหนแดง
เอามาเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มื้อนี้ก็กินข้าวอยากเด็กแน่จักน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทราบบ่อยากทันใจผู้รักคนปานใดไปรักกินเพอก๋วยเตี๋ยวก่อนละ
กินซ่าเนาะเดี๋ยวอ๋อ
รอก่อน
เอาปลาเพื่อสิสุกพี่น้องเอ้ย บ่ทันใจผัว
หิวข่าวแห้งพี่น้อง กินเผลอพี่น้อง เป็นเรื่องมาแต่มันเมื่อยพยาเข่าแล้วพี่น้อง ไปบางทีป้าเขายังเหลือโคโรในตู้เย็น ไปกินไก่กินแกะในหมักกระทินเลย
หืม
กินเบิร์ดสองพวงทำนี่หรอ อยากเข้า
<laughs> อยากเข้าแฮะ อืมก็แต่เมฆกับหัวข้างใน
แบบมือสัญญา มือเขาเห็ดทานนะ มาเทิดมาเทิดกับ ก็แห้งมา
ตอนเป็ดไปเลยแล้วก็เมื่อตอนไปกินปิ้งเป็ดก่อนเนาะ
บ่อ่านบ่
ไปหูบเลยกินหากินปิ้งเป็ดแล้ว
ไอ้เวียนไอ้เป็ดบ่
เลยติดพันเลยเนาะ
หัวหมูลายก่อนเด้อ ให้คิดถึงครอบครัวก่อนเด้อ อย่าห่วงกินอยู่เพื่อนเนี่ยบ่อึดแนวกิน อยากยังก็ได้กินอยู่
บอกเจ้าของเขาก็เลี้ยง หมานเด้อ ระหว่างห้องน้ำเก่าได้ไหมหน่อย
โอ
แล้วจะเป็นผับเลยนะ
้
ห้องน้ำเก่าเข้าไปมือ สอง
ทำต้องมาเฮือน
ก็คำกันมาเพื่อนอยู่แล้ว
อืมแนวมันนะ
เฮือนคอยบ่ได้
แต่หัวหน้าหัวตาเขาไปจากเลี้ยงให้กินน้ำการมาแบบนี้แต่บ่ได้ไปนั่นดอก
อันนั้น บ่ได้อึดได้หิว อยากนั่นก็ได้กินอยากกินลาบก็ได้กินกินก้อยก็ได้กิน
อยากสิ้นกินสิ้นอยากปลากินปลาเนาะ
ปูปลา บ่ได้อึดแนวกิน บ่ได้หิวแนวกินนะ
อืม
ค่ำแล้วต้องมา
อยากยังโทรบอกรถ
มาพัด
บอก
ยังนั่งแต่อย่างเงี้ย มันจะ
เอาทางแผ่เผาปลาอยู่
มันบอก
อืม
ไม่ได้เห็นได้ไม่ได้เบิ่ง
เออ
เอาสองโตก็ไปจากซ่า
อืม
เผาปลาอยู่เพราะว่าเมียนั่งอยู่ซื่อเมียไปเห็นหยังไม่เห็นแนวกินให้ผัวกิน
มาเผาปลา แค่เผาปลาอยู่นั่นบอก
บอกหน่อยดังไฟเผาปลาอยู่
ปกติดอกคนหิวก็อยากให้นะจักเล็กจักน้อย
เนี่ยพี่น้อง
คนมันหิวอ่อนเอ้ยคนเฮา
ขนาดทำอย่างลบไปลบมาในที่ละไพ่ยังคือ ทางนี้เรา อยากเอาไปคนใช้ไปที่ละไพ่
หิวยังแต่
หิว
อืม
หิวบ่คนหมดนะยังลุกไปลุกมา
หิวแล้ว
รอบดึกมันแซ่บไปกินข้าวเนาะ
นั่น อากาศดีอันนี้ก็
คนโมโหตอนหิวก็ได้แล้ว
อันใด
อืม
ทางใจเช็คเมี่ยงแล้ว
แล้วก็เผ็ดอยู่เนาะ
เอากินเย็นเนาะเขากับบุญเนาะ
ขอน้ำให้น้องเด้อ
ว่าตั้งน้ำน้องมองจากน้ำ
ไอ้แม่จ้ะ
แม่
ไป
อืมอะไรแม่ฮะ ง่วงนอนไปบ้านเนาะ
ไป
แม่น้อยเฮาเนาะ
กินอย่างว่าตัวใหม่ๆเนี่ย
กินแล้ว
มากินแต่ท้องมัน
อืม
หัวท้องมันวะ
มันเลย
เอาแค่ท้องมาแล้วแหละ แค่ไปเนาะ
กินกับผมมียังเลยพี่น้องเด้อนี่เรากันนั่นนึง
ยืมเอื้อยก่อนเด้อลูกเด้อแป๊บเดียวเด้อลูกเด้อ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แม่กินข้าวก่อนเด้อ
น้อง
อืมแปะตำหู
แม่กินข้าวก่อนเด้อแม่ไปอยู่น้ำ
เปรี้ยวตำหุ่งเนาะ
ตามภาษา
แซ่บเนาะ
อืม
ผัวเมีย
โมโหหิวกันนะพี่น้องเอ้ย เกือบให้เมียเพิ่นว่า
จะไปหาใครก่อน
กงเขาน้อยขาแม่เห็นบอกเขาบอกหิวบัดกินอิ่มแล้ว บ่หมดข้าวหำเนาะ
มันบ่คือกันไร
เออบ่คือกันวะนิทาน
บ่เบิด
มาใหม่ได้
หิวแห้งๆเลยกินน้อยเดียวนึง
เออคันหิวแห้งฮะ
เอาแกะไอ้มาตัวนั้นก็กินเลยได้ ปลาสองโตไปซื้อมา
คันหิวแห้งๆเนี่ย
สู้ไปหาไม่เถ่าคนนะเฮ้ย
เอาหนาโอ้ย เอาเครื่องกลางกันเนี่ย เอา
ปล่อยกินเล่มนี่กับน้องน้อยก็ได้
แซ่บ บ่หมดแล้วเนาะ
เอาตั้งสองตัวให้เด็กน้อยกินตั้งตัวหนึ่ง
อืม เขาเบิดบ่
เนี่ย
อืม
น้องทอง
ยังห้องมัน
ท้องเลย
ทองกำลังลุ่ง
เออลุงก็บ่ค่อยได้กินข้าวเนาะเราก็ กินเนื้อ ปูเนื้อปลาหลายกว่า
บอกว่ายันว่ามีหมูกินแล้วมันจะกินข้าวหลายเนี่ยนะ
อืม
อืม มันบ่มีหมูกินแล้วไม่กินแก๊บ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 มันก็อยาก
อืม มันไปจบกระจายกันเนาะ
มีหมู มีหมูว้าวหมูลมแบบปลายเพิ่นกินแบบ กินเฮิงๆเลยนะกินหลายแน่นะ
นัวนัวตำหง
แซ่บมาก
เลือดไปเลย เอามากรอกน้ำเนาะ
ทำขายเนี่ย
อืม จำขายโอเคเลยอ้น
อืม
ก็ตามหาสั่งเลย
ต่างกับอ้นใหญ่เลยนะ
ห้านไหนเขาที่ว่า
มันอยู่แต่แจพวกเขาไปกินนะกระแจ
อืม เขาแซ่บขึ้นนั่นเองอ่ะ มันอยู่แจ้เขา ก็มีในคนเข่า
อืม
เอาบุแมนเว้าได้ในเรื่องจริงนะ อืม
มันมีครบอยู่มะกอกไม่มากระถิน แบบ
มันครบเครื่องเนาะ
ครบเครื่องครบ
อืม เอาไปได้ห่วงเครื่องอะนะตำ มันเลยแซ่บ
ยังก็ อยู่แต่น้ำไตอาหารปิ้งเป็ดนะ อะไรอยู่นี่อยู่แต่ในอยู่แล้ว
มีบ่
อืม
อันไหนเป็ดบ่
อันไหน
อืม
อืม
ของเขา
อันไหนเป็ดนะ แซ่บสบห้ามเรา
มันก็จะจักแล้วมันอยู่แต่ในบนแจ้บนแจ้บนแจ้
เดี๋ยวเราบดเรา
อ่านเราวัยรุ่นหลาย
แต่กี้คนร้ายแต่กี้
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้อยากห่างแล้ว
บ่มีเลยนะเดี๋ยวนี้ครับ
มีคนแล้ว
แล้วเราก็พอได้ขายอยู่เราเห็นตีนดอกตีนดาดขาย
บ่
อืม
มีบ่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีบ่
มี
เดี๋ยวนางกินกับทางเบี้ยก็บ่มีขายเราไปซื้อขายเหมือนกัน
อืม
ขายกว่า20,000
เราเรือสองเถ่าเด้เรากันเนาะปกติแล้ว ก็จะเจอ ของผัวเมียเลยเด้
ลูกหลานเขาก็ไปไทยไป
ลูกหลานก็บ่อยู่เลย
หาอยู่ไทยไป
อันนี้อนาคตทางข้างหน้าคนนะ
เราจะเปิดอยู่เรา
อยู่สองเท้างมนะเนี่ย ยังมันอันนั้นก็ใหญ่นี่ก็เลยได้ลูกได้ผัวแล้วก็แล้ว
แจ๋วไปใส่ละ
กรุงเทพบ่ นางแต้ว
แต้วเนาะ
นางแต้ว
แจ๋ว
บ่แม่นแต้วนะ
เรียนอยู่กรุงอยู่เรียนไป
กินผู้หิวค่ะ เป็นอะไร เบื่อเขา
เด้เขาเรือบักหลายเอาไหม
เดี๋ยวเขาพูด
เขาบ่ได้กินได้เขากินข้าวปุ้น
เอาเขาพูดมือกิน
อืมเขาบ่ได้กินข้าว
ไปมาเขากินแล้วมาเขาเด้อ
เขากินแต่ตำหุ่งอย่างไร
มาท้องถวยด้วย ท้องถวยใหญ่ เจอมา
กินหลายบ่ มาสองโตเลย
บ่หลายดอกมันหายังน้อยอยู่ มันใหญ่พุ่นแหละ มันใหญ่กับสำคนผู้หนึ่งแล้วแหละ
อันนี้เอาท้องแวบจะเกลือ
ทำได้
ทำครัว
ทำได้มากัน ลื่นครับเผลอๆ
ลืมคนอีก เรื่องหมากัน
อืม ลื่นเนี่ย
แล้วมันได้กินดู
เอาเวลาผีลาน้องซะกัน
อืม
กินเจ้าหันกิน กินจะเพ้า
มันสมอยากนะไหม
กินให้สมอยากกินคอยล่าเองเจ้ากินซะ
พออิ่มแล้ว ผมไปกินกับเปียกมาแล้วถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยวมันกินละลาย
อิ่มแล้ว
ให้สมกับเผาสองตัวผม
เอาพี่น้องไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมช่อง
อ้นใหญ่พี่น้อง
แม่ลูกสองเลยพี่น้องเด้อ
ต้นใหญ่แม่ลูกสอง บ่มีคำว่าแม่ห้าง